สวัสดีครับ มาได้ตำบักถั่วสู่กินนะครับ อันนี้ตำเองนะครับ บักถั่วก็เป็นบักถั่วปลูกเอง แต่ว่าก็เริ่มที่เบิดหน่วยแล้วนะครับ กินกับข้าวเกรียบตะเวน ตะเวนล้นหลามนะครับ แซ่บอยู่เด้อครับ เนาะ บดบังเบิดบัดเนี่ย นั่นมาเอาขี้นกนำ นัว ใส่บักกอกนำนะครับ นัว ตำใส่บักกอกเนาะ แดดจ้อง เราไม่ค่อยเห็นนะครับ แดดจ้อง กรอบ คืออย่างนะครับ มันนี่เป็นลมๆ ครับ ลมวีๆ ฝุ่นหลายแฮงมื้อนี้ครับ ผักชีจีน บักกอกนะครับ ข้าวเกรียบเข้ากันครับ เหยียบตะเวน ตะวัน ที่กินจะแซ่บ มะระก็ขมดีครับ มื้อนี้อากาศเป็นแบบ ทรงคือสิหนาวอยู่เนาะ ว่ามันจะลมนะครับ บีบี เดี๋ยวอาจจะส่องนะครับ เดี๋ยวบ่ค่อยเห็น พี่น้อง นำควายหายตั้งหลายมื้อครับ มันติดผู้สาว กว่าจะไปพ้อ 7 มื้อ 7 คืนครับ ไปเฮ็ดก๊อกน้ำเขาเจ้าพังเบิด เมื่อวานก็ได้ไปใช้ค่าเสียหายให้เขาเจ้าเนาะครับ ก็คือเฮาคือเพิ่นน่ะเนาะครับ เป็ดของเจ้าเสียหาย มันต้องรับผิดชอบเนาะ ก็เป็นอีก ตะวัน ผมว่ามันเข้ากันดีไหมครับ มักกิน มันก็กรอบๆ แซ่บเยี่ยม มะระก็กินได้บ่หลายหรอกครับ หน่วยสองหน่วย แป๊บเดียวนะครับ ก็สิเบิดเดือนเบิดปีอีกแล้ว จักหน่อยก็ว่าปีใหม่แล้วนะครับ ปั๊บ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  ไปกินมาเผ็ดบัดเนี่ย บักถั่วหน่อยเนาะครับ ตำหน่อยๆ บ่เตาะ ตำละกินเบิดก็เสียดาย บักพริกนี่ใส่บักพริกอันแห้งนำดิบนำเนาะครับ มะระกินบ่เบิดซ้ำ กินได้หน่วยเดียว นัวคัก หมดพอดีครับ เลียมือ จั่งใดก็ฝากรับชมฝากติดตามด้วยเด้อครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ